สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันนี้เวลาประมาณ 10 นาฬิกาที่สน.นางเลิ้งนายวิญญูวงศ์สุรวัฒน์พร้อมด้วยนายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความเดินทางไปเข้ารับทราบข้อกล่าวหาจากกรณีที่ถูกคุณอภิวัฒน์ขันทองตัวแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้าแจ้งความดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ โดยนายกฤษดางเนี่ยเปิดเผยบอกว่าจอห์นวิญญูเนี่ยเป็นสื่อมวลชนเคยทวิตเตอร์วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนายกรัฐมนตรีเรื่องการยึดอำนาจเข้ามาแล้วบริหารงานไม่โปร่งใส2 ครั้งซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้วโดยมีนายอภิวัฒน์ขันทองเนี่ยเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีแต่งตั้งโดยพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นผู้แจ้งความแล้วก็รับหน้าที่มาแจ้งความทุกคน จะถูกนายอภิวัฒน์เนี่ยเป็นผู้เข้าแจ้งความเช่นนายฮาร์ดหรือว่าเยาวชนที่มีอาการบกพร่องทางสมองโดยวันนี้เนี่ยก็จะรอฟังว่าแจ้งความในข้อหาอะไรและมีความผิดในคำพูดอะไร โดยวันนี้จะ บอกว่าตัวเองนั้นเนี่ยเห็นว่าคุณจรเนี่ยเป็นสื่อมวลชน นะครับได้กระทำผิด แล้วก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเพราะการกระทำเช่นนี้เนี่ยเป็นการกระทำแบบสื่อมวลชนทั่วไปเพราะรัฐบาลเป็นของเรา อำนาจในการปกครองประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญก็บอกไว้แล้วว่าการติชมโดยสุจริตสามารถทำได้ สำหรับการจะถูกฝากขังนั้นเนี่ยตนมองว่าวันนี้ตำรวจคงไม่จับเพราะว่ามาตามคำเชิญของตำรวจในฐานะผู้ต้องหาแต่อาจจะถูกฝากขังทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล ในขณะที่จอห์นวิญญูเนี่ยก็เปิดเผยความรู้สึกเนี่ยนะบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นได้ใกล้ชิดนายกมากขึ้นที่สุดเนี่ยนะอยู่ด้วยกันมา7 ปีเพราะก่อนทำรัฐประหารเนี่ยสมัยผู้บัญชาการทหารบกก็ได้เชิญมาร่วมพูดคุยในเรื่องของประเด็นการยึดอำนาจอยู่แล้วแต่เชิญเท่าไหร่พลเอกประยุทธ์ก็ไม่มาและตลอด7 ปีที่ผ่านมาก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการเมืองหรือการบริหารบ้านเมืองของนายกรัฐมนตรีของไทยมาโดยตลอดวันนี้ถือว่าอยู่ใกล้ชิดมากที่สุดเพราะชื่ออยู่ใกล้กันสำหรับเรื่องความกังวลด้านคดีความนั้นเนี่ย จอห์นวิญญูบอกว่าไม่มีความกังวลเพราะว่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างสุจริตและวิจารณ์อย่างที่ประชาชนทั่วไปเห็นและเราก็แสดงออกตามสิทธิที่เรามีส่วนกระบวนการทางกฎหมายก็ให้ทีมทนายความที่เราปรึกษาได้เนี่ยนะครับเป็นคนดำเนินการจึงไม่มีความกังวลอะไร จอห์นวิญญูบอกว่าตนเองวิพากษ์วิจารณ์นายกมา7 ปีปีนี้เข้าสู่ปีที่8แล้วฉะนั้นควรเป็นสิทธิประชาชนและก็สื่อมวลชนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ในฐานะเป็นบุคคลสาธารณะ และ ใช้เงินภาษีประชาชนในการบริหารประเทศเพราะฉะนั้นประชาชนในฐานะผู้เสียภาษีทำไมจะแสดงความคิดเห็นไม่ได้ สำหรับในวันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ถูกดำเนินคดีแต่เท่าที่สังเกต ที่ผ่านมาก็มีประชาชนเยอะมากที่โดนนายกส่งคนมาฟ้องหมิ่นประมาทเช่นกันตนมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดปกติที่นายกดำเนินการเช่นนี้กับประชาชน นี่ฮะจอห์นวิญญูนั้นก็บอกว่าตัวเองก็เป็นสื่อมวลชน ก็มีภาควิจารณ์นายกเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ ก็ ไม่รู้แหละนะครับจะฟังขึ้นหรือไม่ขึ้นก็เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนในการที่จะ ดำเนินการต่อไปหลังจากนี้รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆส่งให้อัยการนะครับและเป็นหน้าที่ของอัยการจะมีการดำเนินการสั่งฟ้องหรือไม่อย่างไรถ้าอัยการสั่งฟ้องก็เป็นหน้าที่ของศาลนะครับในการที่จะต้องดำเนินการไต่สวนมูลฟ้องแล้วก็ทางด้าน ทนายความรวมถึงจอห์นวิญญูนั้นก็เป็นคนที่จะต้องหาข้อมูลหลักฐานต่างๆเนี่ยนะครับไปแก้ต่างโจทย์นะครับว่าที่เขาฟ้องนั้นมันเป็นจริงเท็จประการใดอย่างไรครับ